อ่ะโอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ผมโทชิโร่ทีวีนะก็จะมาสอนขึ้นดาวทอง C ของเกม FIFA Online สาม นั่นเองครับผมเป็นฤดูกาลที่ สิบสอง ป่ะ ซีซั่น สิบสอง ของปี สองพันสิบหก ทีมแรกครับผมเจอเป็นใครว่ากันไป โอ้โหแปดสิบแปดไม่แปดสิบแปดไม่คนเยอะเลยเชย ซุปเปอร์สตาร์ทีมบวกห้าบวกหกไอ้สัส ขอขึ้นดาวทองไม่ได้หรอวะ ไป แมตช์แรกครับผมเจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกครับผม จากัวเบจากัวเดคาโดบาคอโดบา เออสรุปก็คือชื่อว่าคอโดบานั่นเองฮะไปครับผมเกมแรก เจอกับพวกแบบดาวทองแบบนี้ด้วยสิ ไม่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละเปิดเกมมาก็จะโดนแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นๆไอ้สอง เอออะไรเล่าเออสิบลาม สิบลามไปแล้ว เฮ้ยรถสวนกลับแล้วไม่เอาไม่เอาดิโอ้โหแม่งมาแล้วเย้เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นสลาตันสลาตันเดี๋ยวพึ่งค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน อือหือไอ้สัตว์เกือบแล้วมึงฟุตบอลกูโหดเหมือนกันอยู่ ใจเย็นๆนี่พอข้อหนึ่งจังหวะ วีดัน เคสโตโอ้โห หนึ่งลูกมา สวยงามครับวีดัลต้องชมวีดันนะเกมเนี้ยฮะ ลูกแรกเคสโตเนี่ยไหลไปจับจังหวะแรกก็ยิงเลยครับผม โอ้โหคาลิกอีกเหี้ยเอ้ยเอากรรมการไอ้เหี้ยเกกาอีกเหี้ย อาซันเต้อือหือเรือไป จัดโอ้โหเชี่ยมีอะไรของอาราบ้าเนี่ยไม่เตะเกี่ยวออกมาวะ โดนโดโอ้โห วิยา โอ้โห เออเตะทิ้งก่อนได้บ้าเออไปแล้วสปีดโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับเจอบวกห้าบวกหกครับผม โอดิน คาลิกไปไอ้จะอายะมายะวิยาไอ้จัดอย่าพึ่งอย่าเข้ามา เออเออ เกียร์ เอ้างงไอ้สัตว์ผมว่างง เปิดเลย โอ้โหบุฟฟอนไอ้สัตว์ เอ็ก ไอ เฮียอีดอกอื้อหือโยนมาซะละ เฮ้ยพี่ด้านเก็บได้ไหมเก็บได้ผมส่งไปติดติดสลาตันไอ้สัตว์เฮ้ยสลาตันเขาเล่น ซี เอ็ม เหรอวะมันกองหน้าไม่ใช่เหรอ วิยาโอ้โห เฮีย แม่งเฮียแหละ เอาเอาวิ่งไปนั่นวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน แม่งเอ้ย งานเข้าแล้วมาเยอะเกือบไปแต่เวลาครึ่งแรกครับผม อืม อืม ฮึบโอ้โหโอ้โหเนสต้าคุมบอลได้ดีงามแล้วก็กลับหนึ่งครั้งแล้วก็ป๊อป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 สีดานเทิร์นสมัยไหร่ละหลอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ไปไงฟิลิปลามกู นี่ ยิงไกลโอ้โหเอ้ย หืมหืมเชสโตไม่ได้ว่ะ ไม่ตักมาละไม่โยนมาละ โยนมาละ ไอ้ห่าเอ้ย เออเป็นไงหลอกสัตว์ หลอกตัวเอง ไปตักมา เอาโอ้โหโบเตงไอ้สัตว์ เมสซี่เล่นสวยแล้วแต่ว่ามัน จังหวะมันยึกยึกยักยักอ่ะ เอาโอ้โหโกดินไอ้สัตว์ทั้งบวกหก เบลเก็บไว้บุฟฟอนบุฟฟอนส่งให้ลามอสลามอสค่อยๆหาเพื่อนแล้วก็หนีไป อืมหนึ่งวันทู วันทู วันทูวันทู โอ้โหมันรู้ทางว่ะไอ้สัตว์ โอ้โหฟิลิปเป้หลุยสัตว์ อืมเอาสิเอาดิวิด้านกูก็สวยงามอ่ะเอาดิ เออเออเป็นไงล่ะเนสต้าอือยอด อะไรอะไรเล่า จะตากเหรอไม่ให้ตากหรอก โอ้โหอีกแล้วเหรอ โอ้โหโคตรจานเลยอ่ะ โอ้โหวีย่าแม่งโคตรโกงอ่ะ เออ เออเตะทิ้งครับผม เออ ไอสัตว์ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันเออไอห่าเอ้ยบุฟฟอนเตะทิ้งขึ้นไปที่สวนกลับ ส่งให้เคสโปเคสโปสเวเซนโก นี่หนึ่งจังหวะแล้วก็โบเต็งมันแข็งมากครับผม เออเนสต้ายังไง ยังไง ยังไงยังไงโอ้งานเข้าละงานหยาบแล้วกูเอาละงานเข้าแล้วกูมาละช่วยเซนเอาเอาไอ้เหี้ยอย่าพึ่งโอ้สุดยอดโซแคมเบลโซแคมเบลวิ่งวิ่งไปแล้วยังไงจังหวะการนะแต่หมดเวลาเชลซีชนะไปสองประตู มาครับผมเกมที่สองครับผมเจอใครไม่รู้ไอสัตว์ได้เต็มที่ที่เต็มกางเกง มาดิเอาเอาเคลียร์ดิ เออลูก้าโทนี่ใช่ไหมโมดิก เฮ้ยใจเย็นไอ้สองปุ๊บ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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิโอ้โหเพิ่งเปิดเกมแรกเอ้ยเฮียรีบไปไหนเนี่ยใจเย็นเดี๋ยววะไม่ได้เว้ยอาราบ้าอาราบ้าสวนกลับแล้วก็โยนขึ้นไปอาโรนโดโรนโดโอ้โห โอ้โหอาเวสไอ้สัตว์ แลมพาร์ดยังไงแลมพาร์ด อาราบ้าแลมพาร์ด สลาตันมาแล้วโอ้ยโอ้โห ลูกแรกโดนเข้าไปไอ้สัตว์เอ้ยโรนัลโดบอกสามไอ้สัตว์ กากเลยเกมนี้กู เห็นแล้วแต่ว่านิ้วกดไปแล้วไงประเด็น โอ้โหสองศูนย์ไอสัตว์ลูก้าโทนี่เย้ ยอมยอมยอมเกมนี้ไอสัตว์ ยี่สิบนาทีโดนสองศูนย์ แม่งเอ้ย เอ้า อะไรเหรออาราบ้า โมดิกแทงไหมโมดิกแทงไหม กดสตีนแล้วเมสซี่เมสซี่ยังไง เมสซี่เปิดไหม อาราบาหม่งทิ้งแฟงลำพาดเก็บบอลได้ก็วิ่ง speed ยาวมาแล้ว โอ้โหงานเข้า โรนัลโดโรนัลโดยังไงโรนัลโด โอ้โหติดได้ไอ้สัตว์ อะไรวะ อ้าวเมสซี่เมสซี่ไอสัตว์บอกหนึ่งจังหวะแล้วแทง โมดิกยังไงโมดิกอืมเฮอรี่ใส่จากกัดได้เฮอรี่ แทงเมสซี่เมสซี่เมสซี่ยังไงเมสซี่ เมสซี่ โอ้โหคนอีกนานแม่งเอ้ย เจ็ดเท่ แทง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 มาแล้วไงนั่นไงกูว่าแล้วจัดเมสซี่เมสซี่วิ่งมาแล้วก็เปิดขึ้นมาแคมเบลโอ้โหบุฟฟอนรับไม่ได้โคตรงาม โยนมา เออหือไอสัตว์กันเย็นเออ โอ้โหมาได้พอไปสัตว์เอ้ยกำลังจะบุกสวนกลับเลย มาครึ่งหลังยังมีอยู่เว้ย เออ เออโรนลโด โรนลโด เปิดเข้าไป โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยไม่ให้เคสโปหม่งวะ โอ้โหไอสัตว์ โทนี่ยังไงโทนี่เออ เตะคืนไป โรนัลโดไอสัตว์ลำพาดยังไงโรนัลโด โอ้โหเชี่ยขนาดกูเจอบวกหกบวกห้าทีมันชนะไม่ได้เลยทำไมทีมชนะไม่ได้วะ โอ้ ยิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย อะไรของกูเนี่ย โอ้โหงานเข้าเออสไลด์เลย เมสซี่ยิง ยิง ต้องถึงงานถึงงานงานหยาบสไลด์โอ้โหงานเข้าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอสัตว์มาแล้วโทนี่โทนี่ยังไงเออโทนี่ สวย ลำพาดลำพาดยังไง โยนขึ้นไป มงโอ้โหไม่มีความแรงของการโหม่งเลย อัพโดนมันเหรอเมสซี่ โซแคมเบลมงทิ้งเอา เออโอ้โหโอ้โหไอ้เชี่ยเซอร์เชนโก้กูเจ็บนี่หว่า โอ้โหไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย เอาละโดนแล้วกูเกือบไปสัตว์ได้โดนสองศูนย์แล้วสามศูนย์เป็นบัญชีแล้วจบแล้วล่ะเหลือห้าสุดท้าย เอสโปเอสโปเอ้าอะไรอ่ะ เออ เออ โรนัลโด ตักขึ้นมาโอ้โหเชี่ยจบแล้วไอสัตว์ไม่ยิงไม่ได้เลยวะ จังหวะน่าจะได้สักลูกสองลูกไม่ได้เลยเหรอ มา เชลซีปะทะบาร์เซโลนาครับผมมันเจอกันที่คัมนู ยังไงบุกเลยมาไส้มาติดเหรอมาติดยังไงเอายังไงล่ะเออยังไงโอ้โหสัตว์เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออเมสซี่ยังไงเฮ้ยเชลเซนโก้ไปแล้ว ใจเย็น เออเดาะไป แทงฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ผิดพลาดว่ะกดผิด เอโต้ยังไงเอโต้แทงเอโต้แทงมาให้โอซิลโอซิลโอ้โหสุดยอดโอซิลจริงๆงานเข้าละงานละมาละกูโดนละเออ เฮ้ยเฮียเอ้ยสัตว์เดเซนโก้ เปิดมา อีเซียนรับได้เนสตาเนสตาให้โรนัลโดโรนัลโด โรนัลโดหนึ่งจังหวะแล้วก็เปิดมาตรงนี้ เนสตามองหาเพื่อนไอ้เชี่ยไม่มีใครอยู่หน้าโกเลยเยี่ยมเปิดได้ห่วยมาก อีเซียน อีเซียน อีเซียนยังไงอีเซียน โออาเวส โอ้โหไอ้บ้าเล่นอะไรกันเนี่ยยิงเลยก็ได้ โอ้โหงานเข้าแล้วกู เอาอะไรเกิดอะไรขึ้นแฮนด์บอลเหรอ อ๋อล้ำหน้านิดนึงฮะ แคมเบลโยนขึ้นมาโอ้โหไม่มีใครอยู่เลยสัส เฮ้ย โอ้ยเคลียร์ได้แต่เคลียร์ไม่ขาดมาติดเรียบร้อยสัตว์แคมเบลไม่ได้ครับแม้แต่แข็งมาก อืออือ ไปแล้วสวย แทงสวนกลับไปเฮียเตะออกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเตะออก เล่นเร็วครับ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเยอะตรงผมมันเตะทิ้งก่อนเลยห่าเอ้ย เออหือสัตว์โยนมายังไงยังไง เอางานเข้าแล้วกู มาออกไปซะไอ้สัตว์เมสซี่ หัวก็เตี้ยยังได้เอาหมงอีกเออ ไอสัตว์เชฟฟาบิกัสเออสไลด์แม่งเลย สไลด์มันเลย เฮอรี่เฮอรี่เออ โอ้โหไอสัตว์มาติช ไอ้เหี้ยเคโดนแล้วดูโดนแล้วกูโดนแล้วกูไม่ได้เว้ยจบไป ไปเชสโปไปแล้ว ดิเซียนยังไงยังไงอืม ใจเย็นๆไว้คุณบุครับ ไอ้เชี่ยไม่มีใครอยู่ โอ้โหพุ่งเหลา ไอ้สัตว์เอ้ยโรนลโดกูเอ้ยเอ้ยงานเข้าแล้วมาไอ้เชี่ยมันสวนกลับแล้วโอซิลโอซิลโอซิลยังไงเอโต้ ยังไงเอลซิลแม่งมองหาเพื่อนแล้วล่ะแม่งจะแทงแล้วแม่งจะแทงแล้วจะแทงแล้วอย่าเพิ่งแทงอย่าเพิ่งแทง เฮ้ยอย่าน้ำแตก เกี่ยวไหมอ้าวเสร็จอาราบ้ากูอาราบ้าไปแล้วอาราบ้าวิ่งแล้วอาราบ้า วิ่งแล้วอาราบ้า เออเอสโปวิ่ง เปิดเลยแล้วก็โอ้โหไม่มีใครเมื่อกี้แหลกอ่ะ เย้ อืมสวย โอ้ยไอสัตว์เอ้ยสวยเมสซี่ เมสซี่ยังไง สวยงามอืมเมสซี่ไปแล้ว เออ ยังไงโอ้โหเชี่ยเอ้ยบอลซินวา เฮ้ยอาราบ้าอาราบ้ายังไง เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้โหเกือบไปแล้ว โยมาอือหือ มาติชไอสัตว์เกือบไป เนี่ยมาติชมันน่ากลัวชิบหายเลย เออเตะมงออกมาเดี๋ยวไม่ขาดอีกกู โอซิลตาโปนตาโปนอืมเสร็จกู ไอ้เชี่ย เฮ้ยพี่เซียนเออ เฮ้ยไอสัตว์เตะไปไหนเนี่ยเชยจังโก้กูเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเชยจังโก้ไปแล้วไปแล้ว เออโอ้โห แม่งเอ้ย อืม โอ้โหเธอนี่สุดยอด ไม่ต้องอย่างนั้น สวยงามว่ะสมแล้วที่เป็นกองหลังอันดับหนึ่งของเชลซีจริงๆ ไอ้เชี่ยมันแหลกว่ะ เฮ้ย เมสซี่ เมสซี่ ยังไง เออโยนขึ้นมา โอ้โห เออ แม่ง มา อาราบ้าโยนขึ้นมา เทอร์รี่โอ้โหตั้งป้อมยิงแล้วเมื่อกี้แม่งโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้จานเมื่อกี้เมื่อกี้มันดึงโรนลโดผม ไอสัตว์งานเข้าโดนสวนกลับ เอ้ยจบไปเว้ยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเกมนี้ก็เทอร์รี่ทำได้สุดยอดจริงๆต้องต่อสัญญาสมแล้วที่เป็นเดอะกองหลังอันดับหนึ่งของเชลซี กัปตันนะเว้ยกัปตันเออ มาซีซั่นสิบสองซีซั่นสิบหกมาชนะสองแพ้หนึ่ง นั่นน่ะขึ้นดาวทองซีธรรมดาที่ไหนอ่ะ ไอ้ย่าโถเอ้ยเนี่ยก็ขึ้นดาวทองซีแล้วโอเคเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะอ่ะโอเคสุดท้ายนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะครับผมตัวชิโร่ลาไปก่อนสวัสดีครับบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
มูลค่าโดยรวมแล้วทั้งหมดที่ผมเสียไปในการเล่น cash ครั้งนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ cash หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผมถือว่าไม่แพงไม่แพงนะ ก็น่าจะได้แบบมูลค่าเนี่ยพอๆกับกล่อง แปดร้อย เลยทีเดียวเชียว